ใจเนาะ ได้เลขอะไรเนาะเนี่ย ได้เลขฮะ บ้านเลขเว้ย ยังค่ะเราจะขายได้ไหมนี่ถ้ายังอย่างงี้
23
23
ครับผมนี่
เขาไปเห็นตรงไหน23
อมดะนี่ดูนี่
อมอ่ะ
ครับผมขอบคุณครับผม
อมผมขอถ่ายรูปหน่อย23 ชูมา
โต๊ะ เอาชูมาเลยอม
นี่คนนี้ได้23ตรงไหนครับ
กับอมเลยคนละ
ได้ตรงไหน ได้ตรงไหน
เจ้าของลอตเตอรี่เขาบอก
อ๋อเจ้าของลอตเตอรี่บอกว่า023 ขอให้เฮงปังปังรวยๆ
จ้าจ้า
คือตอนนี้ผู้คนมารอเพื่อจะกราบไหว้เนาะ ผู้คนมารอเพื่อจะขอกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภจากแม่ตะเคียนตรงนี้นะครับ รอคอยมาตั้งแต่กลางวันเป็นต้นมานะครับมาขอโชคขอ ลาภนะครับ ขอพรขออะไรครับตาม ความเชื่อของชาวบ้านนะครับว่าต้นตะเคียนตรงนี้จะให้โชคให้ลาภนะครับที่บ้านโคกประจิกนะครับตำบลปรืออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้นะครับเราให้ท่านดูภาพบรรยากาศสดๆนะครับรายงานอยู่ที่ บ้านโคกประจิกนะครับตำบลปรืออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เปิดให้ประชาชนทั่วไปครับลง มาไหว้สักการะนะครับต้นตะเคียนก็ต่างคนต่างนะครับลูบคลำนะครับแล้วแต่นะครับใครจะมีบุญวาสนาอะไรก็แล้วแต่นะครับวันนี้ผมให้ท่านดูภาพบรรยากาศสดๆตะปราบทองเด้ออยู่นี่
นี่ก็ต้องปราบเนื้ออยู่นี่ ที่หนึ่งน้องมาลือซาลาลือโอ้ยโอ้ยโนโอ้ยล้อล้อ โยกบาลจูมาถวายบันบุญปรำกาล
ท่านผู้ที่นั่งรอคอยจะขอโชคขอลาภนะครับลงมาไหว้สักการะต้นตะเคียนตรงนี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมชาวช่องมหาเฮงรวยๆนะครับวันนี้นะครับผมพาท่านให้ชมบรรยากาศสดๆนะครับอยู่ที่บ้านโคกประจิกนะครับตำบลปรืออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ ยังไม่เห็นอะไรเลยภาวนาว่ายังไงเมื่อสักครู่ ภาวนาว่าไงอธิษฐานว่า
ถ้าไม่เห็นเขาไม่ฝัน
ครับนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับผมให้ท่านดูนะครับอยู่ที่นี่นะครับ
อันนี้มันจุดขึ้นมา
ตอนนี้ก็ชาวบ้าน คนก็มารุมมาตุ้มอยู่นะครับขอโชคขอลาภกันนะครับแล้วแต่ บุญวาสนาของแต่ละคนนะครับ แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนนะครับเจอไหมครับคุณพี่ อย่างคุณพี่คนนี้ท่านก็ขมุกขม้นนะครับในการที่จะ
ยังเลยค่ะกำลัง
ส่องนะครับ เอาแป้งมาลูบมาคลำนะครับ ก็แล้วแต่บุญวาสนาแต่ละคนเนาะ
จ้า จ้า
บางคนก็เห็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็ สิ่งพวกนี้ก็ เราก็ไม่ได้ลบหลู่นะครับเราก็ไม่ได้อะไรครับ
ใช่ ให้ใจสุขภาพแข็งแรงก็โอเคแล้วจ้า
ใช่ครับบางคนก็ภาวนาขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับตำบลปรืออำเภอปราสาท
จ้า
จังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้หลังจากที่เจ้าหน้าที่ท่าน ได้ อะไรนะทำการล้าง
ทำการล้างเอาขึ้นจากน้ำล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ล้างเสร็จเรียบร้อยก็เปิดให้ประชาชนพี่น้อง ทั่วไปลงมาขอโชคขอลาภเนาะ
จ้า
ตามความเชื่อนะครับ
เห็นแล้วยังเนี่ย เห็นแล้วยังเนี่ย
เห็นเป็นตัวเลขอะไรครับ
เป็น92จ้ะ
92ไหนตรงไหน92อู้สวยเนาะ
ใช่
ตรงไหนคุณพี่92
ตรงนี้แหละ
คุณพี่ตรงนี้บอกว่าเห็น92นะครับหลังจากนั้นมานะครับเดี๋ยวผมให้ท่านดูใกล้ๆหน่อย เนาะก็ ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาแต่ละคนนะครับใครมองเห็นเป็นอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ ผมเองก็ไม่มีบุญและวาสนาเฉียงดูสิ อ๋อ
เชียงมวนแจ้หมอ
นี่9นะมันไรนี่2
92นะครับ
จ้ะ
คุณพี่คนนี้มองเห็นเป็น92นะครับก็แล้วแต่
9229หน่อยเนาะ
บางคนอาจจะมอง92คนแต่ละคนไม่เหมือนกัน เนาะ ก็ เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับยังไงก็ลูกช้างอาจจะขอ3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว
ตัวเลย
หรือไม่ก็ขอ7ตัวไปเลยได้ไหมคล้ายๆอะไรครับ
เนียงมือเนี่ย
เลข2กับเลข7มันเหมือนกันนะ
ไหนเลข2กับเลข7อยู่ตรงไหน
สีนุ่มๆอยู่
อ่ะเจ๋วสี่เบิ้ง
สี่เบิ้ง
สีจังไหนนั่น
นี่
สี่จังไหนบ่เป็นสี่
นี่9 นี่2เนี่ย
เลข9เลข
แต่เลขสองชัด
นี่เลข9 นี่เลข2 ชัด
ผู้ชมที่ชมอยู่นะครับเห็นเป็นตัวเลขอะไรทักเข้ามาด้วยนะครับตอนนี้คุณพี่เขาเห็นเป็นเลข92ส่วนท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับเห็นเป็นตัวเลขอะไรทักเข้ามาด้วยนะครับพิมพ์เข้ามาด้วยนะครับ มือผมสั่นนะครับ
สงสัยโรงเรียนโชว์ให้ที่
สงสัยนังเมียนโชว์92เสร็จก็จะไปหาซื้อลอตเตอรี่เนาะ
ขายด้วยซื้อด้วย
โอ้ขายด้วยซื้อด้วย
จ้า
ตกลงจะไปขายให้ใครซื้อเป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับผมให้ท่านดูนะครับ
โอ้ยโชคโอ้ยเรียบแน่
ให้โชคให้ลาภเนาะ
แม่ละอก็โอ้ยแม่โอ้ยโชคเรียบจีเนอร์
ให้ไปนอนฝันได้เลข6ตัว3ตัว6ตัว4ตัว
ทุกคนมันก็คงไม่ใช่หรอก
เขาผูกผ้าสีเพื่ออะไรครับ ผูกผ้าสีเพื่ออะไรครับ
เพื่ออะไร เพื่อให้เป็นสิริมงคล
อ๋อเพื่อเป็นการสิริมงคลนะครับ แล้ว
อันนี้นุ่งผ้าเมื่อท่านขึ้นมาจากน้ำแล้ว
แต่
มัดเลยเหรอคะจ้ามัดเลย
อ๋อถึงไหม
ทุกคนถ้าแม่
ดึงไปอีก
ก็เป็นความเหลือเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นี่ฝน ตั้งเขามามืดครึ้มนะครับแต่ตอนนี้ บรรยากาศปลอดโปร่งนะครับบรรยากาศปลอดโปร่งมากเลยนะครับ
92 92
92เนาะโอ้92ไปเลยครับนี่คนนี้ได้ไปเลยได้แล้วไม่ยอมบอกใครไปแล้วโอ้ไปไกลเลยครับ อันนี้คือสวนรากเนาะทั้งบนและล่างนะครับให้ท่านดูนะครับ นี่ครับคนขายลอตเตอรี่ก็ไม่ยอมถอยนะดูไม่ยอมถอยเขามีคนมาซื้อเลขอะไรหรือยัง เลขอะไร40เนาะทุกคนบอกว่า40ยังยืนยันว่า40 20 40 20คุณพี่คนนี้มีเหลือไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหลือขายเกลี้ยงเลยครับ
ค่ะ
ขายเกลี้ยงเลยคุณพี่คนนี้บอกว่าไม่มีเหลือนะครับ20 40แผงไหนเหลือก็สามารถหยิบได้ยังครับตัวเลข มีคนมานะครับ ขายเกลี้ยงเลยครับ40 20เนาะ เขาบอกว่าไม่เหลือเลย มีคนบางคนยังนะครับ3ใบ
ชอบ46
ชอบ46ไปส่งมาเจอ46ได้ยังไงครับคุณพี่
ไม่ค่ะ คือ
ฝัน
คือชอบ
ชอบด้วยความชอบนะครับบวกกับความเชื่อ ก็ได้46ไหนขออนุญาตถ่ายนิดหนึ่งนะครับ
ไหน46
นี่ครับ ดูนะครับคุณพี่คนนี้ ก็ใครถูกก็อย่าลืมหน้าตาคนนี้นะครับเนี่ยสวยๆอย่างนี้ครับทำได้46
946นะครับเนี่ยพี่คนนี้ก็ได้946มานะครับ
ก็อย่าลืมนะครับมาขอเขาได้แม่ขายลอตเตอรี่กำลังจ้องนะครับว่าใครจะมาดูแผงตัวเองบ้างนะครับ
ถูกไหนครับ
อันมาดิ
ทะเบียนรถลูกสาว สาววันนี้
ขายลอตเตอรี่ครับแบบนี้นะครับเขาไม่ให้เห็นหน้านะครับ
เห็นได้มือนี่มือ
แค่เขาพูดกับเราด้วยก็ดีใจจะตายแล้วนะครับเขารุมกันตัวเลข อะไรครับ
เจ๊เขาซื้อ
ซื้อเจ๊ซื้อเลขอะไรเนาะ
เจ๊ช่วย
เฉยช่วยเฉย
ช่วยเฉยเจ๊ช่วยเฉย
มานะเจ๊เนาะ
จ้า
เจ๊
เจ้าส้มตำ
ไหนเจ๊ซื้อเลขอะไรเนาะเนี่ย
มีนะคะกับแม่ค้า
นี่บ่เจ๊ซื้อ
ครับนี่ครับเจ๊
ไหน
อันนี้อ่ะ
ช่วยครับ
เจ๊นี่ขนาดเจ๊ช่วยนะครับนี่เลขเด็ดด้วยเนาะ ก็ขอให้เจ๊เฮงเฮงปังปังร่ำร่ำรวยรวยนะครับ
โอเค
ครับ
แต่
สงสัยจะมาตอนนี้แหละ
ไหนเจ๊ช่วยครั้งนี้เลขอะไร
นะคะ นี่ค่ะวันแรกเลยที่เขาเข้าทรงได้ ยังค่ะยังพอแล้ว
ไหนดูเจ๊ดูนะครับนี่
นี่มีแค่นี้แหละ
ดูครับ
นี่ครับเจ๊ช่วย
เจ๊ซื้อ46 43 23นะครับ
จ้า23น้องก็บอก
น้องก็บอก ก็ขอให้เจ๊ปัง
ก่อน จ้า
เจ๊อย่าลืมแบ่งผมบ้าง
เดี๋ยวแค่นี้ก็เยอะแล้ววันนี้
นี่นะครับก็คือแต่ละแผงแต่ละเจ้านะครับมารุมมาตุ้มเลยนะครับตอนนี้
นะครับก็ฝากพี่ทุกคนนะครับเกาะติดสถานการณ์วันที่สถานการณ์กันใน
เทคโนโลยีสูงนะครับ นี่นะครับ ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนะครับ ความก้าวหน้าของเทคโนโลยี เลขอะไร
สองใบค่ะ
เฮียคนนี้ก็ซื้อ10 10 อากาศในเวลาขณะนี้ครับก็อีกนิดหนึ่งนะครับเราก็จะ กลับบ้านกลับช่องครับฝนก็ทำท่าจะตกนะครับก็ขออนุญาตนะครับที่จะ
มีเท่าไหรเอาหมดใช่ไหม
พบปะไว้นะครับปักหมุดรอไว้วันที่14นะครับผมก็จะมารายงานตรงนี้อีกรอบหนึ่งครับขอบคุณครับ
เต้นุ่งทองแก้กี่เคยไหม
อ๋อเฮียเมื่อกี้เขาซื้อ 810
เขาซื้อ 810ค่ะ
เฮียเขาเห็น
เห็น
เฮียก็เห็นได้ซื้อ810
ค่ะ
เฮียเขาเห็น
ซื้อทุกแผงลอตเตอรี่เลยใช่ไหม
เฮียคนบ้านไหนครับ แกซื้อไป
แผงไหนมีเขาก็ซื้อเอา
เขาซื้อ 500 เลยเนาะ
เอาแผงไม่มีเขาก็ซื้อเอา
จ้ะแผงไหนมีเขาก็ซื้อเอา
810
810
จ้ะ
แล้ววันที่14นี้ ป้าจะมาอีกไหมครับ
มาค่ะ
แล้วไม่ใช่จะขายหมดก่อนหรอวันนี้นะ
โอ้โหจะหมดก่อนได้ไงก็เราขายตรงนี้เลยเนาะ
เขาจะส่งวันที่เท่าไหร่14ใช่ไหม
ตอนนี้ผมเจอคนจะถูกรางวัลที่1คนหนึ่งแล้วนะครับ จ้องแล้ว
อะไร
คนที่ถ่ายวีดีโอเมื่อกี้นะ
อะไรนะ
อ๋อ94394
เชือดมือ
หา394ใช่ไหม
นะ ไม่หรอ อ๋อตอนถ่ายมันเคยหันพลาดอ่ะ